สวัสดีครับแฟนๆ FC ที่เคารพรักฮักแพงพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอีสานพาพี่น้องเฮาเลาะเด้อพี่น้องเด้อบ่าวอีสานพาเลาะ หลังจาก มาแต่ส่งลูกหลาน ไปเรียนต่อที่ม.อุบลเนาะพี่น้องก็สิออกไปเดินทางไปทางกำไฟ ช่องเม็กเนาะไปหาสะเวินเซินแถวช่องเม็กเบิ่งซะก่อนมื้อนี้ ไปหาเลาะเพิ่นว่าไปหาเลาะหาเซินเนาะ โดยทีมงานลูกเต้าเหล่าหลาน พร้อมด้วยผู้สาวคนสวยทั้งสองนั่งทั้งหลัง อ่ะไปล่าเห็ดเพิ่นมาไปล่าเห็ดเพาะ ฮะ <laughs> วันนี้ก็เป็น อย่างคนอื่นว่า คำแม่นว่าอัน แม่ใหญ่สาเพิ่นอยู่ทางในเพิ่นผู้ดีแล้วนี่เราเว้าเก่งนี่แม่ใหญ่สาเอาพี่น้อง เพิ่นบอกไงว่าเอามาเป็นนายหน้าซะเนาะ พาไปหาซื้อเห็ดเพาะ แถวช่องเม็กก็ ใกล้เข้าสู่ช่องเม็กแล้วนะครับ ตอนนี้เราใส่ เส้นทางหลวงหมายเลขยังเกาะ217บ่ครับ
217บ้านโนนเจริญ
217ครับ กำลังจะเข้าสู่
อีก40 โล
พัทยาน้อย เลยพัทยาน้อยไปก็จะเป็น ช่องเม็ก เส้นทาง โซนทาง ตะวันออกของเมืองอุบลเฮา ครับ ตม.ช่องเม็ก สุดเขตแดนประเทศไทย ตอนนี้ บ่าวอีสานพาพี่น้องหาเลาะ ชมแต่ละมื้อนี่เลาะ หลังจาก เลาะโคกเห็ดเพาะแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมาเลาะตลาดเห็ดเพาะนี่มัน <laughs> มาหาเลาะเบิ่ง เห็ดเพาะทางกำไฟช่องเม็ก ได้ยินข่าวเขาเจ้าว่ามันแซ่บ บรรยากาศดีหลาย บรรยากาศครึ้ม80บัดนี้แห้งให้แล่นแห้งแห้งแห้งแล่นคอยลงเรื่อย80พะนะ
ทางสี่เลนประเทศแล่น 80
โอ้ย ตลกติ ตามสั่งโอ้เป็นตาดำมวนให้หน้าน้อง ตอนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ช่องเม็ก เหลืออีกประมาณ 5-6 โล ก็ฮอดแล้ว วันนี้พา พี่น้องเฮาเลาะชมวิวทิวทัศน์ ออกจากโคกเห็ดเพาะ มาเลาะ ที่ตม.ช่องเม็กนะพี่น้องช่องเม็ก ตอนนี้กำลังสิฮอดปั๊มอุดรแนมเห็นแล้วโอ้แนมเห็นแล้วนะ โอ้แต่ว่าเขื่อนยังมาฮอดติดฮอดพี่น้อง
มันกว้างเลย
อ้าวรถคันนั้นคือย้อนซ้อน <laughs> นะ นั่น โอ้ จังได๋บัดนี้ <laughs> นี่ก็มีตัวนี่ โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เห็นว่าเจ้าถิ่น โอ้คล้ายๆ ไปทางเชียงใหม่นี่พี่น้องคล้ายๆจะน้อยหนึ่งเนาะ ภูมิทัศน์ใกล้ๆกัน เป็นภูเป็นผาเป็นคอยเพราะว่าสิเข้าสู่สปป.ลาวเด้ต่อเขตเนาะ ถ้ำอีตื้อบัดนี้ วัดถ้ำอีตื้อว่าซั่น
ประเทศลาว
อ๋อทางรถไฟ ไหน โอ้บุญทะเลปัตตภียังได้อยู่เนาะ ไปบุญทะเลไม่ได้ มันหลายแยกหลายแง่หลายมุมอยู่ตัวทาง โอ้ยังบ่ทันฮอดอยู่ <laughs> โอ้ อีกจักกิโลนี่ อีก1 กิโลพี่น้อง
เอ๊ะนั่นเด้ หม่องจักปาง
อีก 1กิโล เข้าสู่ช่องเม็กว่าซั่น นี่เด้นี่เด้ ช่องเม็ก1กิโลอบต.ช่องเม็ก0 <laughs>
นายที่มองสองทางเฮาสิบัดนี้เนาะ
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่แม่น
เด้ฮอดล่ะ เออนี่ล่ะ เดี๋ยวจอดรถไสวะ ถามไผคือว่าจอดรถไส
โอ้ จอดนำมื้อนั่นแหละ
โอ้จอด โอ้นี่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 ต่อคันนี่ นี่นี่
นั่น
นี่ต่อดาคัน
สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักฮักแพงที่เราคิดถึงสุขุสุขคนนะครับ วันนี้บ่าวอีสานเองก็ได้ พาพี่น้องเฮานะครับ มาเลาะเที่ยวมาเลาะชมเพราะว่า นานที่ปีหนบ่ได้มาเนาะตอนนี้บ่าวอีสานก็ หน้าด่านนะครับหน้าด่าน ตม.ช่องเม็กนะครับผมวันนี้ก็มานำกันหลายคนทีมงาน บ่าวอีสานเสเวิร์นเอาพี่น้อง เดินทางมาเพราะว่าบ่ได้มา หลายปีแล้วเนาะหลายปีแล้วมื้อนี้มาเลาะ นะครับเลาะชม สิพาพี่น้องเฮาไปหาเลาะชมตลาด ไปเบิ่งตลาดป่าตลาดหยังไปหาอยู่หากินพ่อ ได้ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องครับผมเอ้าพี่น้องเฮาติดตาม ในรายการบ่าวอีสานเสเวิร์นพี่น้องพามาชมมาเลาะ แถวช่องเม็กนะครับแถวช่องเม็ก เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่หน้าด่าน อยู่หน้าด่านพอดีนะพี่น้องอยู่หน้าด่าน <coughs> ถ้าเราจะข้ามไป ทางลาวก็เราตรงข้ามไป เนาะ พาพี่น้องเฮาเลาะชม เมือง นี่ก็จะมีตลาด แถวริม ไหนเนาะพี่น้องนี่ ข้าวปลาอาหารมีของ ขายหลายอย่าง ครับ ว่าจะเป็น หนังเค็มหนังหนม กล้วยปิ้งแบบนี้กล้วยทอด นี่ของ ตลาดเนาะครับมีสิ่งก็ ขายโลจะได้ครับเฮ็ดพอเนี่ย250 250เด้พี่น้อง รู้สึกว่าสิถูกลงแล้วเนาะช่วงนั้นเนาะ
ถูกราคาแต่ก่อน400 จ้ะ
250 โอ้ครับผม
4 ก็มา38 35 320
ยังมีหลายอยู่เนาะ
มา 300
ช่วงนี้
วัน208จ้ะ
โอ้ครับคือว่าราคาลงเนาะลงน้ำอยู่
ค่ะแต่ว่ายังอ่อนอยู่ค่ะปีนี้เฮ็ดออกหลายค่ะราคาถูกลง
อ่อน โอ้ครับผม
ปีนั้นมา200
พอได้ขายอยู่นะครับเนาะ อ่ะครับโชคดีโชคดีขายดีๆกันแล้วกันครับผม ย่างมันก่อนนะพี่น้องย่างมันก่อนครับ นี่จะมีลำอีโล คือที่ ตลาดนะครับ
เอาว่าทัน แม่นโตบ่อันนี้ก็เอาใบไก่
เดินชม ตลาด ผักอีล่อ
หา
นี่
เฒ่าแก่ก่อน
รู้สึกว่าเห็ดเพาะเฮาสิ ลงนะพี่น้อง250เห็ดเพาะออกหลายเพิ่นว่าปีนี้ เนาะอันนี้ค่าพี่น้องมาเลาะ ตลาด แถว ตมช่องเม็กนะครับ
เอาซอยเหลือแต่ยัง
อ่ะ
ขายให้ถือไปนี่ เอาซอยบ้านเนี่ยก็ว่าเนาะพอได้เมื่อ เขากี่แห่ง220ขายถูก 210พี่เนี่ยถุงเหลือมา
ขายดีอยู่พี่น้องขายดี เฮ็ดลงอันนี้มันว่าเฮ็ดลงแล้วเนาะ โอ้ผู้บ่าวผู้สาวเอาน้ำปั่นบัดโอ้ย งามบ่ ว่าจังไดล่ะ เมียงลาว อะไร
งามหลายแต่บ่มีเงิน
เนาะสบายดีกับนี้ เราชมครับนะพี่น้อง เลาะชมดูก่อน เสื้อผ้าอาภรณ์ แนวอยู่แนวกิน ปลากระมอง เดี๋ยวจะได้กินโอ้อันนี้เปียงหยังย่ายนี่ รังผึ้งพี่น้องพี่น้องปิ้งรังผึ้ง เนาะ เป็นนางอ่อนๆพอดี ครับเพิ่นขายห่อจังไดล่ะครับเนี่ย ห่อละ50ครับพี่น้องโอ้ อ่อนๆเนาะห่อนๆอยู่นะครับเนาะ อ่ะมีเบิดสวนซุแนวพี่น้องเอ้ย อันนี้มัก โอ้พี่น้องมักจอง อันนี้ซุปแสบเด้อพี่น้องซุปแสบนะครับ มักจองหายากตัว มันสิอยู่เทิงภูแม่นบ่ครับ เทิงภูเด้อพี่น้องมักจอง เอาไป บ่าวอีสานก็เคยกินอยู่แซ่ เป็นยาเย็นซุปบาดนี้เนาะแม่เนาะ โอ้ ถุงจะได้ล่ะครับนี่
ร้อยเดียว
ถุงละ100 บาทนะพี่น้องครับผมหากินยากเพิ่นว่า เอาย่างเลาะซะก่อน ย่างเลาะชมซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวช่องเม็ก อันนี้เห็ดเผาะนะพี่น้องเห็ดเผาะ อันกิโลเท่าไหร่ครับมื้อนี้250โอ้เห็ดลงเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดลงแล้วครับผม อ่อนๆ250เห็ดเผาะใส่น้ำอจอมีกะตากะมองมี ของหลายสิ่งหลายอย่างครับ พาพี่น้องมาหาเลาะ
เต็มบ่งามบ่ ขายขึ้นนั่นแล้วก็บอก
โอ้มีผักกะแยงเอาไปปลูกก็ได้พี่น้องผักกะแยงก็มีเนาะ มีผักกะแยงผักขาวตอง มีแต่เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ยคนเนาะ
เห็ดเพาะโลนึง220จ้า
220 220โอ้เห็ดลงเนาะครับมื้อนี้เนาะ
จ้าเห็ดเพาะน้ำหาใหม่ใหม่อ่อนจ้า
โอ้ อ่อนๆ
อ่อนงามๆแม่มาซอย220
อ่อนๆนะพี่น้องอ่อนๆ ครับโอ้ย่างเลาะชมซะก่อนครับผม ย่างเลาะชมมาก่อนโอ้มีแต่เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย อ่อนๆใหม่ๆเนาะครับเนาะ
จ้าอ่อนๆไอ
อ้าวมื้อนี้บ่าวอีสานพาเลาะ
จ้า
เบิ่งตลาดเห็ดอยู่ช่องเม็กพี่น้องครับผมช่องเม็กช่องเม็ก
จ้า 2 เมตรไอ 2 เมตร
โอ
แต่เฮ็ด้อ่อนๆที่สวยน่ะ
ครับผม
ขายถูกๆเดียวมันราคาถูกแล้ว220เท่านั้น
<laughs> ครับครับอ่ะย่างเมืองซะก่อนเนาะพี่น้องย่างเมืองซะก่อน ย่างเลาะเบิ่งซะก่อนครับ ตลาด ตม.ช่องเม็ก นานที่ปีหน เดือนละทีปีละครั้ง หาเลาะชมโอ้เห็ดงามเนาะครับเนาะ
งามจ้าเฮ็ดอ่อนๆค่ะ
กิโลจังใดล่ะมื้อนี้ครับนี่
230ค่ะ
พี่น้องเห็ดเผาะนะครับ บ้านบ่าวอีสานบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้หายาก แต่ว่าได้มาหาเลาะทั้งเบิ่งทั้งตลาดช่องเม็กพี่น้องถือว่าเห็ดลงแล้วนะครับเห็ดลงแล้ว อ่ะย่างชมมันก่อนครับผม โอ้
แอน
ครับ ไปหาเลาะน้ำโขกน้ำขนงมันหายากเลย อะไร อ๋อพี่น้องนี่มา ฮอด ด่านเพิ่นเนาะครับด่านเพิ่น
ไปเด้อไปพาไปเนี่ย
ไปไหน
ไปข้ามไปโน้นเสีย
อ๋อ โอ้ย
35 บาท
วันนี้ไม่ได้เอาพาสปอร์ตมาทำยังไงดีลืม
ลืม
เออ
นายไปทำบัตรผ่านนั่น35
อ๋อทำบัตรผ่านก็ได้บ่
ไปเจ้าไป
ฮะ
35 บาท
คนละ35 บาท
แมน
ไปทำบัตรผ่านแดน
โอ้มีใบสมัครผ่านแดนนะพี่น้อง
มีรถก็เอารถไปทำเลยมันเยอะแยะ
โอ้ครับผมโอ้
ถือตลอดถือมาหมดทุกคนตลอด
ถืออย่าง
ถือพกไปด้วย
ถืออะไร
มาชายแดนก็ต้องมี
อ๋อเบิ่งส้มหมวก อ๋อพี่น้องเนี่ยหมวกครับหมวกที่ตลาดช่องเม็ก
หมวกครับใบละ 100ครับใบละ 100ทุกใบเลยครับ
ใบละ100 บาทเนาะโอ้ขอลองมือกันเด้อ
หมวกชายแดนหายากครับแต่บ้านเราไม่มีแล้ว
แม่นใช่พ่อค้าเพิ่นว่าหายากพี่น้อง
เอาเลยครับนี่ลูกนี่สวยๆนี่เหมือนพี่ต้องก้ลางหมวกนี่มัน
โอ ใส่ขึ้นแล้วรอขึ้นแล้วเตือนพี่น้องนุ่ม
รอ
เบาเบิดเลยเบา
นี่แบบนี้สวยนี่
นะครับ
เอาน้องถามหนูเป็นผู้ถาม
กันแดด กันแดดกันฝน
อ๋อ สุดยอดสุดยอดโอ้มีแต่ใบสวยๆ
สวยหมดก็แม่ค้าก็ใจดี
ที่ตลาดช่องเม็ก
น้ำอะไรก็มีกินนะครับน้ำเย็นน้ำมีข้างในมี
อ๋อ พี่น้อง
กินแดงมีไหมครับ ค่ะ
โอ้ขาทาง เอานี่คือ แถว ตลาดตมช่องเม็กนะพี่น้อง ถ้าจะขามไปคนมาเฮ็ดบัตรขาม
บัวค่อยมาเข้ากอง
คนละ
บัว ค่อยประหยัดไปลูก บัวไปโหลดไปตามสบาย
โอ้ใส่ใบได้เขาก็งามเบิดพี่น้องเลย
สักหน่อยก็จับเข้าไปอยู่
<laughs> เนาะ ใส่ใบเนี่ยจักก่อนใบของเจ้าของ ตอนนี้ทีมงานกำลังพิจารณาอยู่ว่าสิขามหรือบ่ขามนะพี่น้อง
พ่นข้ามไม่ฟังพ่นหนู ไปยัง
อ๋อ
พ่นไปพ่นเอารถข้ามลูก
เฮ็ดบัตรไปจำบัตร
อ๋อไปจำบัตรไปสแตมป์บัตร พี่น้องนี่คือ
มากับเจใหญ่ปานนี้ข้ามลูกนะ
อย่างเพิ่นเอิ้นเลย ศุลกากร ด่านศุลกากรด่านทางขามนะครับ เป็นฝั่งพี่น้องของสปป.ลาวเฮานะพี่น้องครับอันนี้อยู่ เพิ่นว่าสุดเขตแดนประเทศไทยเนาะ
เขาคือบ่ข้ามไม่ใช่บ่ไข่
มื้อนี้บ่าวอีสานพาพี่น้องเฮามาเลาะนะครับพามาเลาะชมเบิ่ง ตอนนี้ก็รถเพิ่นก็ข้ามมา เนาะถือว่า ข้ามไปข้ามมาสะดวกสบายครับอันนี้อยู่ที่นานี่พี่น้องนาที่นาทำการเพิ่นเนาะ เพิ่นอนุญาตนะพี่น้องอนุญาตให้ถ่าย คลิปถ่ายวิดีโอนี่ก็คืออยู่ตรงหน้า ด่านศุลกากรช่องเม็ก
คิวใครเร็วคิวใคร
ครับช่องเม็ก ไปสารพาพี่น้องเข้ามาเลาะเที่ยวนะครับ
ไป คิวใคร
ที่
ไม่เรียกมาแล้วอย่ายืดยาดเอาแต่นั่งคุยอยู่จะวิ่งวินหรือเปล่า
ช่องเม็ก นะครับผม นะครับ มีหัวหน้าเป็นบริการเป็นอย่างดี
ผมมีคนยุติธรรมผมไม่ หลอกใครเลยผม ลดหน่อยนะครับเพราะ
พี่น้อง
คนขับวิ่ง
เอาสวยๆเอางามๆเด้อทีมงาน <laughs> พี่น้อง เห็นว่าเป็นที่ ที่ทำการเนาะทำการ นะครับถ้าคนก็เป็นด่านข้ามนะว่าไงสักไปเนาะเป็นด่านข้าม เป็นด่านข้ามด่านศุลกากรช่องเม็ก ครับข้ามไปฝั่งลาวพี่น้องบ่แม่นว่าข้ามโขงเด้พี่น้อง ข้ามแดนกันซื่อๆนะครับผม ข้ามแดนกันซื่อๆบ่ได้ข้ามโขง พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว หายางชุ่ม เอาพี่น้องนี่เป็นทางเขาเนาะเข้าไปสู่สปป.ลาวเฮาเนาะพี่น้อง ประตูนั้นเป็นทางออกมาทางฝั่งไทย ประตูนี้เป็นประตูเข้าพี่น้องประตูเข้าครับ มาในบริสารผ้ามาเลาะ ที่ตม.ช่องเม็กพี่น้องตม.ช่องเม็ก เดือนละที่ปีละครั้ง มาหาเลาะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องหาเลาะเบิ่ง ตลาดตะลี่แถว ช่องเม็กหรือว่าซองเม็กเอิ้นนะพี่น้องเนาะมีหมากไม้หมากไร พี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวช่องเม็ก กระหายน้ำ ดับคลายกระหายน้ำมาแวะมาร้านแม่ค้าเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยมีน้ำเย็นๆเนาะครับผม ครับโอเคครับ มื้อนี้มาเที่ยวซองเม็กเนาะพี่น้องบ่าวอีสานมาเที่ยวซองเม็ก มาหาเลาะ ชมทิวทัศน์อ่ะ แต่เหรียญเฮียเหรียญมีเหรียญนั่น
มีแต่ทางนี้
นี่คือ ตลาดช่องเม็กตลาดช่องเม็กเนาะ
โลเท่าไหร่200
มันกะสิลงแน่เนาะครับเนาะ สิลงแน่แล้วเพราะว่ามันหลายเหมือนเฮ็ดออกหลายได้ปีนี้
ออกหลายมื้อปีนี้เฮ็ดหลาย
ปีนี้เฮ็ดหลายเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
ขายอยู่นี่เขาขายอยู่ฝั่งไทยเขาขายเต็มกิโล
ครับ
ท่านลงไปซื้ออยู่อุ่น3 โล 500ได้อยู่ดอกที่กิโลครึ่ง
<laughs> โอ้โห
เขาโพสต์สนั่นอันนี้
เฮ็ดหลายนะพี่น้อง ไปหาเลาะน้ำบ้านทั้งบ้านผมบ่ค่อยมีจังว่ามาเลาะตลาดช่องเม็กก็น่าว่า
แม่น
หลายแท้
เขามาขายมีแต่เห็ดมีแต่คนลาวเบิดนั่งขายเห็ดอยู่นั่น
โอ้บอกครับ อ่ะเนาะพี่น้องพาพี่น้องหาเลาะนะครับหาเลาะ
ไปฟังผลที่ปะ ฟังทั้งนั้นละ
<laughs>
บ่แม่นสิพาขามไป
ว่ามันสิพาข้ามไปฟังลาวหัวหน้าควนมาว่ามันสิพาข้ามไปฟังไปฟังพุ่นนะว่าซั่นว่าส่วนก็ได้นะผู้ส่วนก็ได้ แก้กระหายคลายร้อน ด้วยน้ำเย็นๆนะพี่น้อง อันนี้เป็นตลาด เป็นท่าขามตมช่องเม็กนะครับ ตมช่องเม็ก
ธรรมดาเดี๋ยวมาแต่ง
คนมาบ่าวอีสานเจ้าคือกระโดดพ้นกระโดดผีคือกบแต่ว่าซั่นว่า เมื่อวานนี้อยู่ป่าเห็ดแถวทงหน้ามื้อนี้อยู่ช่องเม็กแล้วว่าซั่นว่า ช่วงนี้ชีพจรลงเท้าเนาะพี่น้อง
ยังเครื่องมาก
ต้องไปซะก่อนเนาะ อันนี้เป็นทางเข้านะพี่น้องทางเข้า ประตูนั่นเป็นทางออก อันนี้เป็นทางเข้าขาเข้าเนาะพี่น้อง ขาเข้าขาเข้ามา เนาะฝั่งนี้เป็นขาออกเห็นปะ เป็นขาออกเนาะพี่น้อง
SB
พี่น้องทีมงาน หัวหน้าสาเพิ่นสิเอา เจสาเพิ่นสิเอา เห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะ โลละ
เรายอมแล้วว่ะ เราก็ไปเรื่อยๆนั่นไปเบิ่งตัวนั้นนะ
เลือกเอาเลือกเอาใครจะเอา ใครจะเอาเห็ดหยังจะเอา ฮะเอาอยู่บ่ไปตลาด
จักเพิ่นสิไปเบิ่งอยู่หันเพิ่นมา200
ไปใส่ อ๋อไปเบิ่งหม่อง200มันกะ แต่ละร้านค้าก็ขายบ่คือกันเนาะพี่น้องร้านค้าขายบ่คือกันแล้วแต่สิคุยกันได้เพื่อกันไหมค่ะเนาะ อ่ะลองเดินหาชมดูก่อน <coughs> ที่ตลาด คือมีร้านเนาะพี่น้องเข้าไปทางในก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว อ่ะ
ไปเรื่อยๆมันก็ขายโอ่ง
<laughs> อ่ะธรรมดาเนาะต้อง ซื้อ เพราะผักที่มีก็มีการ สืบถามต่อรองกันเพิ่นว่า เนาะ ต่อรองกัน
วันค่ะ
โอ้ยไม่ขายเมื่อคืนนี่ว่าสิฝันอยู่ฝันมีแต่ข้าจะนอน
นี่เป็นยังบ่ฝัน
มีแต่ใบงามๆเนาะครับเนาะ ก็มีแต่ใบงามพี่น้องเอ้ยโชคมาโชคมาเนาะครับ รางวัลฮะ
ไปด้วยไปด้วย
เอาเดี๋ยวเดินจักหน่อยครับเดินชมจักหน่อยก่อน
หาอย่างนี้ เฮ็ดพอขาย อ่าพวกเฮ็ดพอฝ่ายมันคงก็มี ขายแพงมันคงก็มีเฮ็ดพอนั้นเขาก็ออกไปจังหาหรอก
ปาด กระตากระมองขึ้นมาใบงาม
เอาอยู่บ่ตะกร้านี่
เปิดใบเท่าไหร่ใบละ80 บาท
อยากได้ตะกร้าหน่อยนี่เด้หอยศอก
ใบละ 80
จักบาทนี่
ฮะ โอ้ ไง 120ก็จะใกล้ๆกันนี่แหละคือประมาณ80
อยากได้
90เพื่อ100อย่างนี้แหละเนาะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าของโอท็อปพี่น้อง ของโอท็อปนะครับมีของน้อยมี ตักเชิงหน่อยเนาะของน้อยตักเชิงหน่อย ใครจะเอาคุใครจะเอากระป๋องเอาเลยเหรอ
เอาแล้ว ไปเร็วจังเลย เอาพัดนี่บ่ เอาอยู่บ่พัด
เอาแล้วเนาะ
นี่หยังนี่ พัด
กับคุหน่อยพี่น้องคุหน่อยบ้านเฮาเนาะ กับคุหน่อยบ้านเฮาแต่ก่อนก็ สมัยผู้เฒ่าผู้โตใส่แน่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มีหวดมีกระตามีติบข้าวโอ้เยอะแยะ กับของโอท็อปเฮา สอยมีไส้ อย่า พอลำบุหล่นจะเอาอย่างแน่นี่ ฮะ เอานี่ที่ไหนจะได้ยังแน่ไปลองดู น้ำผึ้งป่าก็มีพี่น้องน้ำผึ้งป่าก็มีเนาะครับ น้ำผึ้งป่าก็มี รองเท้าเพียบ
งามค่ะเนาะ
โอ้คู่ละ100คู่ละ100
หืม
200เหรอ
ค่อยเบิ่งเฮ็ดเป็น
นะเอ้า
เบิ่งบ่ได้ยากดอกจ้า
งานเพิ่นล่างหลายงามอยู่นะ
ก็ได้
อ๋อ
230โล
เบิ่งดูแบบ
โลเต็มๆบ่แม่นโล80
เต็มอ่อนคือกัน
เฮ็ดพอนังมันก็จังซี่ล่ะ
อ่อนอยู่เด้อ
อ่อน เอานี่ละเจ๊ดีแล้ว
หรือสิเอาตัวล่างแล้วก็ได้แล้วแต่
เพิ่นล้างให้เรียบร้อยก็มี
แม่นเฮ็ดพอหนัง
นะพี่น้อง
เฮ็ดพอฝายมันก็เบิ่งบ่ยากมันใหญ่ได้หลายเฮ็ดพอฝาย
ขอหนังแกงแสบยังอ่อนอยู่ เนาะ ปีนี้เฮ็ดออกหลายพี่น้องเฮ็ดออกหลาย
ว่าเอาไปเอามามันก็จะแก่พุ่นเด้เนาะ
แต่ว่าทางบ้าน
มันก็ร่วมกันน่ะแม่มีแก่มีอ่อน
แม่นอยู่ดอกครับผสมประสานกัน
หลายแต่ว่า บ้านเราคือหลาย
บ้านเฮาบ่มีบ้านเฮาบ่มีเนาะไปหา
ใหม่ยังหอมอยู่
ตำรวจบ่มีกินดอก
บ่มี
รับประกันค่ะ ดมเบิ่งก็ได้กินโดดค่ะ
2580 25
เอาแบบไหน
ตัวล้างแล้วตัวนั้น
ล้างเรียบร้อยโอ้แม่ค้าก็บอกง่ายๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้อัน
ตัวนั้น
เป็น100เด้
โอ้ยก็สมราคาเนี่ยเนาะ
เอาเนี่ย
ขายเป็น ล้างเรียบร้อย
ตัวนี้แหละ
ตัวบล้างก็มีล้างเรียบร้อยก็มีพี่น้อง
บ้านเฮามัน
เอามาตัวล้างแล้วอย่าง ตัวนี้เขาเป็นล้างใหม่ๆไม่บ่ทันออก
เจ้าทาตู้สั่งเขามันเผื่อมันบ่พอ <laughs> บ่ได้กินเมื่อ
เออ
เอาเลยเดี๋ยวพอฟัง ถือว่าโอเคละ
มันบ่พอกัน
พี่น้อง
200
เท่ากันแหละก็เอามาแต่โน่น
ใหม่นี่อ่อน
อ่อนอยู่อ่อนอยู่ อ่อนอยู่อ่ะ เจลุงเขาเสียเอาไป
โลนึงเด้
เอาเด้ บ่เอาเมื่อเจลุงบ่เอาเมื่อพ่อใหญ่โขงหายหัวเด้อ ฮะ
เอาโลเดียวมันกายได้เลยลูก
ตัวนี้230กิโล
น้องเขาจื้อได้แค่นี้
100
100ตัวนั้นมันบ่พออีกครึ่งโลค่ะ
เอา เอาตัวนั้นซะ
นี่นี่นี่ยายนุ่น
นี่บ่ลุง เอาตัวเพิ่นบ่ทันละล่างมันก็คือเฮาไปเก็บ เออ เฮามาเก็บเนี่ยเอา
เป็นหอน
<laughs> มันจึงหอม
หนังอยู่บ่นี่
เป็นก่อน
แถมให้เด้อน้องอุตส่าห์ซื้อร้านเอื่อย
นะ
นี่พอดีว่าไปร้านเอื่อย
เป็นแถมนี่แหละแถมนี่ พี่น้องมื้อนี้มาหาเลาะซื้อเห็ดนะครับ ปิดของสตูออกมาก็พี่น้องมาก็ ใหม่ๆสดๆ เห็ดเปาะ ของกินธรรมชาติ กินแล้วแซ่บเป็นว่า
20หลอกไปพออยู่บ่พอหรอก
ครับก็เป็นของธรรมดานิดๆหน่อยๆ นั่น
อีกเบิ่งกันเด้อ
โอ้
ยิกขึ้นเบิดแล้ว
อ่ะ 1 2 3
เอา200เอาเบิดหั่น
เอา
แต่ถือไปได้
เนี่ยกระตาก็ได้แล้วพี่น้อง
ตาก็ซื้อ
โอ้กระตาก็งามมัน
ถือได้ค่ะ
กระตาก็ซื้อเลยว่าตอนทีมงานวะ เอาเด้อเพื่อจะมาหอดในวันของไก่เด้อ
จะมาหาของไก่นี่
มาไก่เด้อพี่น้องมันมาไก่
ลูกไม่กินลูกเอาครึ่งโลเองค่ะ
เนี่ย
ไม่มีใครกิน
มีที่ ทางบ้านมันก็มีแล้วเนาะ หลายเอาเป็นโลเลย
เอาไปตกแช่ไว้เป็นอย่างเราไปกิน
หนึ่ง
เจ้าจะกินที่มือ
แช่ไว้
คือเห็ดเปาะนะพี่น้องใส่กระตาใส่เรียบร้อยบาดนี้ใช่ป่ะ โอ้เดี๋ยวหากระตาด้วยพี่น้องโอ้ยไม่ธรรมดาเนาะ บ่เพิ่นเอิ้นว่ามา บ่เสียเมื่อย <laughs> มาบ่เสียเมื่อยนะพี่น้อง มาเที่ยวช่องเม็ก บ่เสียเมื่อยพี่น้อง